เอาละค่ะ ช่วงนี้ข่าวต่างประเทศกับพี่วีวรินทร์สัจเดวรออยู่ค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโก้น้องพิมพ์ผู้ชมยามเช้าริมเจ้าพระยาและสุขสันต์วันแม่ด้วยนะครับ ได้ชมทอมครูซโหนตัวลงมาจาก Stade de France หรือยังครับ
ดูผ่านๆเมื่อสักครู่
ดูจากในตอตอค่ะพี่ว
ครับ
ี
<laughs> ใช่ครับใน X ตอนนี้ก็มีวิดีโอทั้งจากทอมครูซโพสต์เองแล้วก็จากผู้ที่ไปชมบรรยากาศในงานที่กรุงปารีสนะครับ ซึ่งก่อนที่จะมีพิธีปิดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ทราบแน่นอนแล้วว่า LA 2028 นะครับ ถึงได้เป็นทอมครูซมารับช่วงต่อไปนะครับ แล้วก็ไป ลุ้นกันต่อที่ LA แต่ที่ปารีสยังไม่จบนะครับ ยังมีพาราลิมปิกเกมส์แต่ก่อนที่จะมีพิธีปิดเนี่ยสิครับ อีกแล้วหอไอเฟลขาประจำนะครับ <laughs> ก็คนก็นึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีปิดนะครับทำไปทำมาไม่ใช่ครับ ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นชายนิรนามเนี่ยก็ ปีน ขึ้นไปที่หอคอยไปที่บริเวณที่เป็นห่วงโอลิมปิกนะครับ ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะจับกุมตัวเขา แล้วก็พาตัวไปโดยไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆนะครับ แล้วก็มีการสั่งอพยพผู้คนในบริเวณหอไอเฟลด้วยนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่าย 2:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีผู้พยายามปีนหอคอยไอเฟลซึ่งสูง 324 เมตรนะครับ ปี 62 เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแล้ว ตอนนั้นต้องอพยพประชาชนเหมือนกันนะครับ หลังจากที่มีชายคนหนึ่งพยายามปีนหอคอยปี 58 ปีนั้นปีเดียวนี่มีผู้พยายามปีนหอไอเฟลอย่างน้อยถึง 3 ครั้งเลยนะครับ นั่นคือบรรยากาศก่อนที่จะมีพิธีปิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงหาชมคลิปกันได้ไม่ยากแล้วนะครับธีมของพิธีปิดในปีนี้ของกรุงปารีสก็เป็น Golden Voyage นะครับ หรือว่า Golden Voyager ที่เป็นเหมือนเอเลี่ยน จากต่างดาวเนี่ยกลับมาสู่พื้นโลกแล้วก็มาทำความเข้าใจกับการแข่งขันกีฬาของมวลมนุษยชาติ ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่ 2,800 กว่าปีที่แล้วนะครับที่กรีก แล้วก็นั่นคือโอลิมปิกในมาวิถีโบราณนะครับ โอลิมปิกสมัยใหม่นั้นก็เริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 19 นะครับ ก็นั่นเป็นธีมนะครับ ก่อนที่จะมีทอมครูซเนี่ย โรยตัวลงมาจากบริเวณหลังคาของสตาร์ดเดอฟรองก์นะครับ เราไปกันที่ อีกเรื่องหนึ่งครับ ขณะที่ปารีสนั้นยังเต็มไปด้วยความสุขมีนักกีฬาปาเลสไตน์เนี่ยเดินเข้าสนามด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่อิสราเอลนั้นยังคงมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นานาชาติต้องออกมาประณามอิสราเอลที่โจมตีโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งในกาซาจนมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 90 รายนะครับ ซึ่งอิสราเอลบอกว่าอ้างตัวเลขเกินจริงไม่ถึงนะครับสำนักงานบริหารพลเรือนฉุกเฉินของกาซาเนี่ยเปิดเผยถึงการโจมตีของอิสราเอลเข้าใส่โรงเรียนตะบีนในเมืองกาซาซิตี้ซึ่งผู้พลัดถิ่นใช้เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราว มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 90 ราย ขณะที่ฝ่ายอิสราเอลก็ตอบโต้ว่าเป็นตัวเลขที่เกินจริง และมีนักรบติดอาวุธรวมอยู่ด้วย 19 รายนะครับ ภาพที่เห็นจากเหตุการณ์นั้นก็เป็นชิ้นส่วนศพกระจัดกระจายท่ามกลางซากปรักหักพัง มีเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านพยายามขนร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งห่อด้วยผ้าขาวออกไปจากจุดเกิดเหตุนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็แสดงให้เห็นภาพชายคนหนึ่งสวดภาวนาต่อหน้าถุงใส่ศพนับ10ถุงที่วางเรียงรายอยู่บนพื้นโรงเรียนตะบีนะครับ แน่นอนได้รับเสียงประณามจากชาติอาหรับต่างๆ ตุรกีฝรั่งเศสเองก็ออกมาประณามนะครับ สหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรป ขณะที่กระทรวงต่างประเทศกาตาร์ก็เรียกการโจมตีนี้ว่าเป็นการสังหารหมู่ที่น่าหวาดกลัว ส่วนพันธมิตรของอิสราเอลอย่างสหรัฐนั้นก็ออกมาได้แต่แสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้แคนดิเดตกัมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ก็เรียกร้องให้อิสราเอลนั้นทำข้อตกลงหยุดยิงและแลกตัวประกันกับกลุ่มฮามาสแต่ดูแล้วเนี่ยมันจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ายายาซินวาที่ขึ้นมาเป็นผู้นำฮามาสแทนอิสมาอิลฮานิเยนั้นถือว่าเป็นสายเหี่ยว แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีวันที่ 7 ตุลาคม ปี 66 ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการเจรจาที่ยากนิดหนึ่ง อีกสมรภูมิหนึ่งก็ยังเดือดอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดนั้นเซเลนสกี้ออกมายอมรับแล้วนะครับว่ายูเครนนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีรัสเซีย ยอมรับเป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่เป็นข่าวมาจะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ว่ากองทัพยูเครนนั้นได้เปิดฉากโจมตีในภูมิภาคคูร์สกทางตะวันตกของรัสเซีย โดยที่ทางการรัสเซียและยูเครนต่างก็ต้องเร่งอพยพประชาชนในพื้นที่ชายแดนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย เป็นการจู่โจมแบบที่รัสเซียนั้นไม่ทันตั้งตัวนะครับ เป็นการยั่วยุครั้งสำคัญตามคำให้สัมภาษณ์ของปูติน ส่วนนายพลวาเลรี เกราซิมอฟของรัสเซียก็พูดถึงการโจมตีในครั้งนี้ ว่ารัสเซียนั้นยังไม่สามารถผลักดันกองกำลังยูเครนกลับข้ามพรมแดนไปได้นะครับ และล่าสุดเองนะครับ ก็มีทหารยูเครนบุกโจมตีภายในดินแดนของรัสเซียเป็นวันที่ 6 โดยรุกคืบได้อย่างน้อย 30 กิโลเมตรจากชายแดนนะครับ และเกิดการปะทะกันหลายจุดครับ โดยการบุกโจมตีของยูเครนภายในแคว้นคูร์สของรัสเซียนั้นเข้าสู่วันที่ 6 แล้วนะครับ กลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่ากองกำลังของพวกเขานั้นสกัดกั้นหน่วยเคลื่อนที่ของศัตรูพร้อมด้วยรถหุ้มเกราะจากความพยายามทะลวงลึกเข้าสู่ดินแดนของรัสเซีย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แถลงการของกระทรวงกลาโหมก็กลายเป็นการยอมรับว่ายูเครนนั้นรุกคืบเข้าสู่แคว้นคูร์สกลึกขึ้นแล้ว และกองทัพของพวกเขากำลังปะทะกับทหารยูเครนใกล้กับหมู่บ้านโตลปีโนและหมู่บ้านออปชกีโคโลเดชซึ่งห่างจากชายแดนยูเครนและรัสเซียประมาณ 25 กิโลเมตรกับ 30 กิโลเมตรตามลำดับนะครับ มากันที่ไบเดนครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกว่าทำไมถึงได้ถอนตัว ออกจากการเป็นแคนดิเดตของเดโมแครตในการลงสู่ ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีเข้าสู่ทำเนียบขาวเปิดทางให้กัมลาแฮร์ริสนะครับก็สัมภาษณ์ผ่าน CBS News นะครับที่ออกมาเผยแพร่บทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ซึ่งบอกว่าเขาถอนตัวเพราะกลัวว่าเขาจะกลายเป็นเหตุผลของความขัดแย้งภายในเดโมแครตซึ่งมันจะกลายเป็นสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจของชาวเดโมแครตและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขาให้ความสำคัญกับการเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้มี distraction เกิดขึ้นนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆในเดโมแครตในทำเนียบขาวและในหมู่เซเนตคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี แล้วก็ยังคงช่วยกัมลาจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ รวมไปถึงก็ปฏิเสธด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าปัญหาสุขภาพนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้มีการถกเถียงกัน หรือว่าพูดง่ายๆว่าไม่มีเอกภาพเกิดขึ้นในพรรคเดโมแครตมากกว่านะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพร้ายแรง ดีเบตครั้งแรกที่เห็นว่ารั่วหรือว่าร่วงนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาป่วยอยู่ตอนนั้นนะครับ และตั้งแต่ปี 63 แล้วที่เขาตัดสินใจลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็น transitional president เป็นประธานาธิบดีเปลี่ยนผ่าน แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแก่แค่ไหน มันยากที่จะให้พูดออกมาจากปากของตัวเองนะครับ แต่สาเหตุที่เขาตัดสินใจลงในปีนั้นก็คือการชุมนุมของกลุ่มขวาจัดที่เมืองชาร์ลอตส์วิลล์ในรัฐเวอร์จิเนีย ที่มีผู้เสียชีวิตหลายราย และก็พูดถึงทรัมป์ว่าเป็นผู้สนับสนุนการเหยียดเชื้อชาติและกลุ่มขวาจัดนะครับ จึงตัดสินใจลงไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่ชิงกับทรัมป์นะครับก็ปิดท้ายกันที่นางงามคนนี้ครับสร้างเสียงฮือฮานะครับมิยาเลรู ซึ่งกลายเป็นหญิงที่เป็นผู้ป่วยหูหนวกคนแรกนะครับ ที่คว้ามงกุฎมิสแอฟริกาใต้ไปครองครับ เมียเลรูนั้นกลายเป็นหญิงหูหนวก ผู้ที่พิการทางการได้ยินคนแรกนะครับ ที่คว้ามงกุฎแอฟริกาใต้มิสแอฟริกาใต้เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ในเวทีการประกวดที่เต็มไปด้วยดราม่าถึงขั้นที่ทำให้หนึ่งในนางงามผู้เข้าผ่านรอบสุดท้ายนั้น ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนั้น ต้องถอนตัวออกไปหลังจากที่ถูกโจมตีเรื่องเชื้อสายไนจีเรียนะครับสำหรับเลรูวัย 28 ปีนะครับ ก็มีอาการหูไม่ได้ยินระดับหูหนวกแบบ profound hearing loss คือไม่ได้ยินเสียงใด ๆ เลย แม้จะเป็นเสียงตะโกนนะครับ ตอนที่เธอเพียงอายุ 1 ขวบเท่านั้น และต้องรับการผ่าตัดประสาทหูเทียม เพื่อช่วยให้เธอได้ยินเสียงบ้าง และใช้เวลาถึง 2 ปีในการบำบัดการพูดก่อนที่เธอจะพูดคำแรกในชีวิตได้นะครับ เธอบอกว่าเธอคือหญิงหูหนวกชาวแอฟริกาใต้ที่ภาคภูมิใจและรู้สึกว่า เธอรู้ดีนะครับว่าเธอรู้สึกอย่างไรเมื่อถูกกีดกันและหวังว่าชัยชนะของเธอนั้นจะเป็นตัวที่ทำให้โลกได้รู้ถึงการถูกกีดกันทางสังคม และทำให้ผู้คนที่ถูกกีดกันนั้นได้บรรลุความฝันของพวกเขาเหมือนกับตัวเธอนะครับมิยาลารูก็ถือว่าเป็นสีสันของแวดวงนางงามนะครับกับนางงามที่ มีอุปสรรคทางด้านของการได้ยินหรือว่านางงามหูหนวกครับน้องพิมพ์น้องโก้ครับ
โห
โอ้โห
ดีค่ะ ส่งเสริมความเท่าเทียมนะพี่วีเนาะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ